สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูบอลกศนเขตดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูบอลนะครับจะพามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรของชุมชนเมืองกันนะครับ วันนี้ และที่แน่ๆครับ วันนี้ครูบอลได้มาอยู่ที่กศนแขวงสนามบินนะครับสรชวังทอง และข้างหลังผมนี้นะครับก็คือศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำแขวงสนามบินครับ แน่นอนครับครูบอลไม่ได้มาคนเดียวครับครูบอลได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะครับที่มีความสามารถมากมายนะครับในเรื่องของการทำเกษตรของชุมชนเมืองนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ วันนี้ขอเรียนเชิญพบกับพี่ไม้แห่งชุมชนวังทองครับ
ครับสวัสดีครับผมนายอนงอุ้ยหานะครับหรือจะเรียกผมง่ายๆไม่ต้องเรียกนายอนงมันชื่อมัน แปลงๆไปเรียกนายไม้กันแล้วกันนะครับ ก็ความเคยชินตอนนี้ผมก็ รับเหมาทั่วไปครับแล้วก็ทำสวนบ้างอะไรช่วยเหลือชุมชนไปบ้างนะฮะประกอบอาชีพในด้านเกษตรมากกว่าครับ นะครับมันนึกสภาพดูแล้วทุกวันนี้โลกเราก็ยิ่งร้อนไป เศรษฐกิจและทุกอย่างก็เลยย่ำแย่นะครับผมหาอาหารที่มันปลอดสารพิษนะครับผมนะฮะ พวกผักพวกอะไรเราก็ปลูกหากินเองโดยง่ายๆ เราไม่ต้องไปดิ้นรนจนเกินไปมีแค่ไหนก็คือแค่นั้น ก็วันนี้ก็ เราจะเริ่มพื้นฐานเลยนะครับนะฮะในการ ทำดินก่อนครับผสมดินก่อน คร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากมายครับคือเราเป็นเกษตรที่ ไม่ต้องลงทุนเยอะแต่ผลเกินคาดหมายครับเป็นพวกใบไม้ใบไร่หรือจะเป็นพวกเศษอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับอาศัยผมอยู่ใกล้สี่มุมเมืองผมก็เลยไปได้เศษผักเศษอะไรมาก็มาทำนะครับ นี่นะทีแรกเราก็จะหาดินแบบง่ายๆเราไม่ต้องไป ซื้อหรือว่าอะไรมากมายมันคือว่าเราทำแบบไม่ต้องลงทุนมากมาย นะครับก็เป็นดินเหนียวดินอะไรก็แล้วแต่ตากแดดให้แห้งแล้วมาทุบให้ละเอียดนะครับ ทุบให้ละเอียดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็น้ำผสมนิดหน่อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปในขั้นแรกเนี่ยคือใช้ดินก่อนครับผมจะใช้ หนึ่งสองสาม สองสามสี่ก็ได้แล้วแต่พื้นที่เรานะครับ เมื่อเราเตรียมดินนั่นนั่นเราเสร็จแล้วปุ๊บนะครับอ่าขอแกบครับแกบดำครับ แกบดำนี่ โรยไปเลยครับ ต่อไปเป็นขี้งัวนะครับ ตัวเนี้ยทำให้ รากเดิน ยังไม่พอใจครับเดี๋ยวเราจะมีน้ำหมักนะครับที่เราผสมเอง แล้วก็ทำเอง ทำเองผสมเองครับ ที่นี่ก็มีจำหน่ายเลยครับสิบบาทเองไม่แพงครับ ขอบวน นะครับ ใส่ลงไปเลยพวกนี้จะทำให้ รักษาใบนะรักษารากพวกนี้ เราราดเลยครับเนี่ยราดให้ทั่วอย่างเงี้ย เป็นขั้นตอนที่สามนะครับ อันนี้คือเราหมักไว้หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ปุ๊บแต่เราต้องหาคุม หาเต็นท์คุม อันนี้คือดินที่เราบอกว่าที่เราหมักไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วสำเร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับพร้อมที่จะลงปลูกได้เลยจะปลูกในกระถางปลูกอะไรก็ได้พื้นที่น้อยๆเพราะว่าต้องเข้าใจคำว่าชุมชนเมืองนะครับพื้นที่มันมีน้อย ตารางวาก็หลายร้อยหลายพันนะครับเดี๋ยวนี้มันก็อย่างว่าแหละสู้เรามีอะไรได้ทั้งนั้นนะครับจะเป็นกระถางเอามาแขวนมาอะไรได้หมด อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไป ทำน้ำหมักนะครับมันจะมีอีกส่วนผสมหนึ่งคือน้ำหมักครับที่เราจะต้องใช้เวลาเราปลูกแล้วหรือลงพืชไปแล้วเราจะต้องใช้มาราดใบมาราดต้นเพื่อบำรุงครับเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมี ครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำน้ำหมักต่อครับผม ต่อไปนี้เราก็จะ สอนวิธีการทำน้ำหมักนะครับ เนี่ยน้ำหมักที่ทำที่ใส่ขวดไว้แล้วมันไม่มีอะไรมากมายครับส่วนผสมก็มีกากน้ำตาลนะครับผม นี่ก็เหมือนกัน สอง สาม สี่ ใช้พอดอ นะครับสองห่อ นะฮะกากน้ำตาลสาม สี่คือน้ำครับ
โอเคครับ
แต่ผักนี่ไอ้พวกเศษไอ้ผลไม้นี่ไม่จำไม่จำกัดได้มากยิ่งดีครับ มันจะพาให้หอมอย่างผมทานได้นะ <laughs> ที่ผสม
นี่แหละครับก็เป็นสวนที่พี่ไม้นะครับดูแลไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นไม้นะครับมะนาวพันธุ์ทูลเกล้ามะนาวอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเอ่อมะกรูดนะครับผมพริก แล้วก็จะมีนะครับเป็นมะละกอเป็นกล้วยนะครับมีหลายๆ พันธุ์พืชนะครับที่พี่ไม้ดูแลนะครับผลผลิตออกดอกเนี่ยก็คือดินที่เราผสมเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะพา เอาต้นไม้ลงกระถางกันแล้วก็บอกวิธีการดูแลวิธีการปลูกกันนะครับวันนี้ครูบอลต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยังไม่ไหน
Harder.